คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูโครงการนี้ของอวนะฮะในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเขาก็ห่วงเรื่องของการมีงานทำเรื่องของรายได้ของแต่ละครอบครัวนะครับอวเลยผุดไอเดียโครงการนี้ U2T นะฮะก็คือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยนะฮะที่กระทรวงอวหรือว่ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศเขามีอยู่เขานำองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่คนในชุมชน ซึ่งก็ ดำเนินการทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานด้วยล่าสุดครับนี่นะฮะก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามการทำงานนะฮะของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะฮะ ลงพื้นที่ที่บึงกาฬก็เป็นโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหรือว่ามหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศหรือเรียกกันสั้นๆเนี่ยนะฮะโครงการ U2T พื้นที่ที่ลงเนี่ยก็คือตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งมีชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่ได้รับการจ้างงานจากอว 527 คน งานนี้เนี่ยก็ไปติดตามการจ้างงานยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาโดยเฉพาะกลุ่มผ้าทอมือนะฮะกลุ่มผ้าทอสาวภูไทยผ้าอีสานย้อมครามและสีธรรมชาติจากดอกดาวเรืองเนี่ยมีการต่อยอดนวัตกรรมนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยแล้วก็เอาไปขายผ่านทางออนไลน์นี่นะคือความรู้ต่างๆเหล่านี้ถูกถ่ายทอดไปยังชุมชนแล้วนะครับซึ่งผู้นำชุมชนและชุมชนที่นี้เองก็มีความเข้มแข็งแล้วก็ถ้าพูดถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นมีหลายประเภทที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่นประเภทหัตถกรรมพวกทอมือนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนขนมปั้นคลิปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะฮะก็เลยดำเนินโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยการสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับภูมิปัญญาผ้าทอมือกลุ่มผ้าทอสาวภูไทยกิจกรรมพัฒนาผ้าอีสานด้วยการย้อมครามและสีธรรมชาติจากดอกดาวเรืองการออกแบบดอกดาวเรืองลายดอกลายลูกยางนาหรือว่าหมากปิ่นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนตรงนี้แล้วก็การออกแบบบรรจุภัณฑ์กลุ่มผ้าทอมืออีสานด้วยครับเดี๋ยวเราฟังท่านรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยครับ
เลือกมาที่นี่เพื่อที่จะส่งสัญญาณว่าเราสนใจในบริเวณที่ห่างไกลบริเวณที่ยังมีความต้องการการช่วยเหลือนะครับจากมหาวิทยาลัย แล้ววันนี้เราก็มาเป็นทีมนะครับ แล้วก็มีครูขาบเป็นคนที่มาแนะนำให้ทั้งตำบลมีแง่คิดว่าถ้าจะทำผลิตภัณฑ์ทำยังไงที่จะให้มันเข้าสู่แบรนด์ระดับนานาชาติได้ งานที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้นับหนึ่งใหม่นะ หลายๆเรื่องที่เราจะพัฒนาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยได้มาทำอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะทำเต็มรูปแบบ แล้วก็จะมี เด็กมาช่วยอยู่ด้วยนะครับตำบลหนึ่งก็เป็น10 คนขึ้นไปนี่นะครับแล้วก็มีงบประมาณสนับสนุนด้วยนะครับผมก็คิดว่าจะทำให้มหาวิทยาลัยก็จะได้เรียนรู้อะไรจากตำบลตำบลก็จะได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัยนะครับและก็ถ้าตำบลกับมหาวิทยาลัยมาบรรจบกันได้เนี่ยก็เหมือนด้าน supply กับด้าน demand มาเจอกันได้นะครับก็จะทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมีศักยภาพสูงขึ้นที่เห็นชัดๆวันนี้นะครับอ้อยเนี่ยถ้าปลูกอ้อยแล้วก็ขายอย่างเดียวเนี่ยได้ตันละ 1,200 โดยประมาณแต่ว่าถ้าเอามาทำอยู่ในกระบวนการจนกระทั่งได้เป็นไซรัปได้เป็นน้ำตาลอ้อยทำเป็นน้ำตาลผงนะครับก็จะได้ตันหนึ่งได้ 4-5 หมื่นบาท มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรก็ได้แสดงให้เห็นหนทางแล้วแล้วก็ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยประเทศไทยก็มีอนาคตแน่นอนนะครับ
นะฮะบางทีเทคนิคหรือว่าที่เรามักเรียกกันว่าองค์ความรู้เนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ในสถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยนะซึ่งอวเขากำกับอยู่ ทีนี้จะทำอย่างไรให้องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยลงไปถึงชุมชนได้ โครงการนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ